เจ๊ก มึงโอเคใช่ไหมเนี่ย กูเข้าไปนะ
If you horny, let's do it like my pony.
เจ๊ก โอ้เจ๊กมึงโอเคไหมเนี่ย
บิลลี่
มันเกิดอะไรขึ้น
มันกลับมาแล้ว
เอาละงั้นมึงอยู่นี่ก่อน เดี๋ยวกูไปซื้อของเช็คดูก่อน โอเค มึงจะต้องโอเคกูสัญญา แค่พยายามใจเย็นไว้
My saddle lady coming pony.